สวัสดีค่ะ ที่นี่ครูโอโยคะสถานจังหวัดนครราชสีมา ครูโอสำนีสุนภาเป็นผู้ดำเนินการสอน คลาสที่ถามกันมามากก็คือ Crystal Healing and Soundbath ในวันนี้จึงพามาดูบรรยากาศภายในห้องเรียนของเรา นี่คือขัน Alchemy นะคะ ซึ่งเป็นขันที่เกิดจากคริสตัลคอร์ตบวกอัญมณีค่ะ ในมุมถัดมาก็คือ หินจากธรรมชาติที่มีแสงสีเจ็ดสีตรงตามจักระแต่ละจักระ ลำดับถัดมานี้ในมุมนี้คือขันทิเบตค่ะ ในช่วงแรกเราจะให้ผู้เข้ารับการบำบัดวางหินลงในแมนดาลา ซึ่งแมนดาลาก็จะเป็นเส้นสายลายมงคลค่ะ วางหินลงไปนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มพลังงานให้หินด้วย และเป็นช่วงเวลาที่ได้ฝึกสติ เสริมสมาธิ ในช่วงเวลาที่เรียงหินก็จะเหมือนเป็นการทำศิลปะอย่างหนึ่งค่ะ ช่วยให้ผ่อนคลาย สบายใจ แต่ละท่านก็วางหินได้อย่างสวยงาม ดูสิคะ มีความสุขเลย ในลำดับจากนั้นก็จะไปเคลียร์พลังงานที่ไม่สมดุลออกจากร่างกายโดยแช่เท้าในหินสีดำ นี่คือหินที่ใช้ในการบำบัดค่ะ เราก็จะมีหินเจ็ดสีที่จะวางตามจักระ จักระจะมีเจ็ดจักระนะคะ ก็จะมีหินตามสีรุ้งเลย ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง ซึ่งจักระก็จะตรงตามต่อมไร้ท่อ เราก็จะวางหินนะคะ ตามแนวของจักระที่เราเช็คแล้วว่ามีพลังงานที่ไม่สมดุล จากนั้นค่อยมานอนฟังคลื่นเสียง หรือที่เราเรียกว่า Soundbath ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ได้ผ่อนคลาย ได้ปรับคลื่นสมองให้เข้าสู่โหมดสมาธิค่ะ จากนั้นในช่วงท้ายก็ดื่มน้ำผักผลไม้สกัดเย็น หากท่านใดสนใจ ติดตามข้อมูลได้จากเพจ Yoga with Kru O นะคะ